และที่เราจะมานำเสนอในวันนี้คือ คนที่อดเป็นศิลปินเพราะการเมือง เขาก็คือ คิมจองอิล บิดาของคิมจองอึน ผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือ ในฐานะทายาทรุ่นที่2ของราชวงศ์คิม วัยเด็กของคิมจองอิลแตกต่างจากคนอื่น แม้ว่าที่บ้านจะมีห้องเด็กเล่นขนาดใหญ่ และมีของเล่นนับไม่ถ้วน แต่ด้วยฐานะที่พิเศษทำให้เขามีเพื่อนเล่นเพียงไม่กี่คน ดังนั้นสิ่งที่คิมจองอิลให้ความสนใจก็จะเป็นสิ่งที่คนคนเดียวสามารถทำได้ และการดูหนังก็เป็นหนึ่งในงานอดิเรกของเขา คิมจองอิลชอบดูหนังแอคชั่นฮอลลีวูด เช่น 007 แรมโบ้ นักรบเดนตาย และหนังของอลิซาเบธ เทเลอร์ ในปี 1973 เขายังได้ตีพิมพ์ On the Art of the Cinema ที่มีเนื้อหาถึง 330 หน้า ในเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเปียงยาง 2008 ได้เผยแพร่ภาพยนตร์ที่คิมจองอิลสะสมบางส่วน เขามีคลังสะสมภาพยนตร์ที่สะสมไว้เกือบ 20,000 เรื่อง และยังได้สร้างฉากจริงจากหนัง 4 ฉากใหญ่ ที่เมืองภาพยนตร์เปียงยางอีกด้วย บางครั้งก็ยังชี้แนะแนวทางในการถ่ายทำ สามารถเห็นได้ถึงความรักของคิมจองอิลที่มีต่อภาพยนตร์ แต่อุตสาหกรรมภาพยนตร์ของเกาหลีเหนือนั้นล้าหลังมาก ประเด็นหลักก็มักจะหนีไม่พ้นจากเรื่องแรงงาน การปฏิวัติ และการต่อสู้ 3 ประเด็นนี้แม้แต่คิมจองอิลเองก็ยังเคยพูดว่า ทำไมฉากร้องไห้เยอะจัง หนังของพวกเรามีแต่ฉากร้องไห้ทั้งนั้น ไม่ใช่งานฌาปนกิจซะหน่อย คิมจองอิลจึงตัดสินใจว่าต้องให้ภาพยนตร์เกาหลีเหนือเป็นที่ยอมรับในระดับสากลให้ได้ และยุคที่ทรงอิทธิพลที่สุดของภาพยนตร์เกาหลีเหนือก็เป็นเขานั่นแหละที่สร้างมันขึ้นมา แต่ว่าการที่จะสร้างหนังให้ออกมาดีได้ ก็ต้องมีผู้เชี่ยวชาญด้านภาพยนตร์ เวลาแบบนี้ผู้นำทั่วไปจะเลือกลงทุนฝึกอบรมบุคลากรขึ้นมา แต่คนที่เรากำลังพูดถึงนั้นเป็นถึงคิมจองอิล บุคคลที่ไม่ธรรมดา เขาเชื่อว่าแทนที่จะเสียเวลาและเงินมากมายในการฝึกอบรม ก็ใช้วิธีที่ง่ายกว่าและเร็วกว่า โดยการจับตัวคนที่มีความสามารถมาที่เกาหลีเหนือซะเลย และคนที่มีความสามารถในสายตาเขาก็คือชเวอึนฮี นักแสดงชาวเกาหลีใต้ และชินซังอก สามีที่เป็นผู้กำกับ ชเวอึนฮีเข้าสู่วงการครั้งแรกเมื่ออายุ 16 ปี ในปี 1944 เธอได้แต่งงานกับผู้กำกับคิมฮักซองก่อน แล้วต่อมาสงครามเกาหลีเกิดประทุขึ้น สองสามีภรรยาได้พลัดจากกัน หลังจากนั้นชเวอึนฮีก็ได้รู้จักกับผู้กำกับชินซังอกในกองถ่าย ชินซังอกสารภาพกับชเวอึนฮีว่า อยู่ถ่ายหนังกับผมตลอดไปนะ เพียงเท่านี้ทั้งสองก็ได้แต่งงานกันในปี 1953 และหลังจากนั้นอาชีพของพวกเขาก็เข้าสู่ยุครุ่งเรือง ชินซังอกกำกับภาพยนตร์โดยเฉลี่ย 2-3 เรื่องต่อปี และในช่วงที่พีคสุดๆนั้น บริษัทภาพยนตร์ที่เขาก่อตั้งได้สร้างหนังถึง 300 เรื่องต่อปี ในปีค.ศ.
1958 ชเวอึนฮีได้คว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจาก W Film Award มาได้ และกลายเป็นดาราหญิงเกาหลีใต้คนแรกที่ได้ก้าวไปสู่ฮอลลีวูด จากนั้นทั้งสองก็ได้ให้กำเนิดลูกชายและลูกสาว เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จทั้งเรื่องงานและเรื่องความรักเลยทีเดียว แต่เมื่อเข้าสู่ยุค 70 เวลานั้นปาร์คจองฮีที่ปกครองโดยระบบเผด็จการได้ปราบปรามวงการภาพยนตร์ หนังทุกเรื่องตั้งถูกบีบบังคับให้เอาใจปาร์คจองฮีคนเดียว งานภาพยนตร์ของบริษัทภาพยนตร์ของชินซังอกก็ลดลงเหลือแค่ 40 เรื่องต่อปี ต่อมาชินซังอกมีเรื่องผิดใจกับปาร์คจองฮีทำให้บริษัทภาพยนตร์ของเขาถูกรัฐบาลบังคับให้ปิดกิจการ ในขณะที่กิจการอยู่ในช่วงขาลง ด้านความรักก็ระหกระเหิน ชเวอึนฮีพบว่าชินซังอกนอกใจจึงหย่ากับเขา และเป็นเพราะอุตสาหกรรมภาพยนตร์เข้าสู่ยุคตกต่ำ ทำให้ตัวเธอเองมีหนี้สินจำนวนมาก และในขณะนี้เอง คนที่ชื่อลีซังฮีก็ได้ปรากฏตัวขึ้น ลีซังฮีติดต่อไปทางชเวอึนฮี บอกว่ามีเศรษฐีฮ่องกงคนหนึ่ง อยากจะลงทุนสร้างหนัง และหวังว่าชเวอึนฮีจะไปพูดคุยกับเขาเรื่องการร่วมงานที่ฮ่องกงสักครั้ง ชเวอึนฮีที่รีบร้อนอยากจะทำงานอีกครั้งเพื่อหารายได้ ก็ได้ไปฮ่องกงแบบไม่ได้คิดอะไรมาก แต่สิ่งที่เธอไม่รู้คือ อันที่จริง ตัวตนที่แท้จริงของลีซังฮีนั้น คือสายลับเกาหลีเหนือที่คิมจองอินส่งมา ในเดือนมกราคม 1978 ชเวอึนฮีมาถึงฮ่องกง ลีซังฮีโกหกเธอว่าจะพาไปที่วิลล่าริมทะเลของเศรษฐี เมื่อพาเธอไปที่อ่าวรีพันเบแล้ว ชเวอึนฮีก็ถูกจับโปะยาสลบแล้วพาขึ้นเรือไป แม้ว่าชเวอึนฮีจะเคยรู้สึกตัวตื่นขึ้นกลางทาง และจำได้เลือนรางว่าเห็นภาพของคิมอินซอง ผู้นำคนแรกของเกาหลีเหนือแขวนอยู่ในห้องโดยสารของเรือ แต่ไม่นานเธอก็สลบไปอีกครั้ง เวลาผ่านไปไม่รู้กี่วันแล้ว ในที่สุดชเวอึนฮีก็มาถึงท่าเรือนัมโปในเกาหลีเหนือ เพิ่งจะขึ้นฝั่งก็มีชายคนหนึ่งมาจับมือทักทายกับเธอ แล้วแนะนำตัวว่า สวัสดีครับ ผมคือคิมจองอิน จากนั้นคิมจองอินก็ปฏิบัติต่อชเวอึนฮีอย่างที่ปฏิบัติกับแขก VIP เลย นอกจากจะจัดการจัดทีมงานเฉพาะ เพื่อพาเธอทัวร์โดยรอบ พร้อมแนะนำเกี่ยวกับเกาหลีเหนือ และจัดให้พักในวิลล่าสุดหรูให้แล้ว ยังพาชเวอึนฮีไปดูหนัง ดูโอเปร่า และละครเพลงด้วยตัวเองอีกด้วย และยังพาชเวอึนฮีไปร่วมงานเลี้ยง ใช้ชีวิตอย่างหรูหรา กินดื่มได้ตามใจชอบ แต่จริงๆ แล้วเป้าหมายที่แท้จริงของคิมจองอินไม่ใช่ชเวอึนฮี แต่เป็นชินซังอกสามีเก่าที่เป็นผู้กำกับนั่นต่างหากเหล่านักแสดงหญิงคนดังชเวอึนฮี หายตัวไปในฮ่องกงแพร่สะพัดไปยังต่างประเทศอย่างรวดเร็ว เมื่อชินซังอกอดีตสามีรู้ข่าว แม้ว่าเขาจะมีครอบครัวใหม่ไปแล้ว แต่เขาก็ยังตัดสินใจไปตามหาชเวอึนฮีที่ฮ่องกง เขาไปถึงฮ่องกงหลังจากที่ชเวอึนฮีหายตัวไปครึ่งปี นอกจากจะไปแจ้งความที่สถานีตำรวจท้องถิ่นแล้ว ชินซังอกก็ได้ติดต่อให้ทางอดีตหุ้นส่วนช่วยเหลือ แต่สิ่งที่คาดไม่ถึงคือ หุ้นส่วนรายนี้ก็เป็นสายลับเกาหลีเหนือด้วย ทำให้ชินซังอกก็ถูกกระทำด้วยวิธีเดียวกัน พาตัวมาที่เกาหลีเหนือ แต่สิ่งที่เขาเจอนั้นไม่ได้ดีเหมือนที่ชเวอึนฮีเจอ หลังจากที่มาถึงเกาหลีเหนือแล้ว เพราะชินซังอกเคยพยายามขุดอุโมงค์หนีถึง2ครั้ง ดังนั้นจึงถูกขังไว้เพื่อปรับทัศนคติ ในระหว่างนี้เอง ชินซังอกก็ได้เขียนจดหมายสำนึกผิดจำนวนมาก เพื่อขอความเมตตาต่อคิมจองอิน แล้วก็อย่างนี้แหละ เขาใช้ชีวิตอยู่ในคุกถึง 4 ปีครึ่ง จนกระทั่งวันหนึ่ง ในเดือนมีนาคม 1983 คิมจองอินเชิญชเวอึนฮีไปงานเลี้ยงหนึ่ง เมื่อมาถึงที่งานแล้ว คิมจองอินได้นำคนคนหนึ่งมาพบเธอ คนคนนี้ก็คือชินซังอก อดีตสามีของเธอนั่นเอง ชเวอึนฮีเพิ่งได้สติขึ้นมาตอนนี้เองว่า ที่แท้ตัวเองเป็นแค่เหยื่อล่อของคิมจองอิน เพื่อให้ชินซังอกติดกับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะจดหมายสำนึกผิดที่ชินซังอกเขียนทำให้คิมจองอินเกิดความเห็นใจหรือเปล่า เขาเลยตัดสินใจปล่อยชินซังอกที่ถูกคุมขังมาถึง 4 ปีครึ่ง ทั้งยังอนุญาตให้ชินซังอกและชเวอึนฮีไปท่องเที่ยวด้วยกันอีก ระหว่างทาง เพราะประสบการณ์ที่ทั้งสองคนต้องมาเจอในครั้งนี้ทำให้ความสัมพันธ์ได้พัฒนาขึ้น จึงตัดสินใจแต่งงานกันอีกครั้ง แต่แล้วเวลาแห่งความสุขก็ผ่านไปได้อย่างรวดเร็ว หลังกลับจากการท่องเที่ยวแล้ว เป็นครั้งแรกที่คิมจองอินเปิดเผยจุดประสงค์ของเขา หวังว่าจะใช้พลังความสามารถของชเวอึนฮีและชินซังอก เพื่อทำให้อุตสาหกรรมภาพยนตร์ของเกาหลีเหนือเข้มแข็งขึ้น ภายใต้สถานการณ์ที่ไม่มีทางเลือก ทั้งสองจึงทำได้แค่ยอมตกลง ในตอนแรก คิมจองอินขอให้พวกเขาดูหนังวันละ4เรื่อง เมื่อดูจบแล้วก็ต้องเขียนบทวิจารณ์หนังแต่ละเรื่อง หลังจากนั้นคิมจองอินก็ขอให้ทั้งสองช่วยเขาสร้างภาพยนตร์เรื่อยๆ เป็นผลให้ในเวลาเพียง2 ปีครึ่ง พวกเขาได้สร้างภาพยนตร์ถึง 17 เรื่อง แต่เพื่อให้หนังถ่ายออกมาดี คิมจองอินก็ทุ่มสุดตัวทั้งเงินและกำลังคน แม้แต่การให้อิสระอย่างมากมาย ไม่ว่าชินซังอกต้องการจะถ่ายอะไร จะถ่ายยังไงก็ได้ ดังนั้นจึงทำให้หนังดีๆออกมาได้มากมาย และหนึ่งในหนังที่มีชื่อเสียงที่สุด ก็คือเรื่องที่ถูกขนานนามว่า ก็อดซิลล่าเกาหลีเหนือ สัตว์ประหลาดเปียงยาง เนื้อหาพูดถึงจอมเผด็จการที่ใช้เครื่องมือเหล็กของชาวบ้านเพื่อสร้างอาวุธ แต่เพราะว่าช่างตีเหล็กละเมิดกฎจึงถูกจับขัง ก่อนที่ช่างตีเหล็กจะเสียชีวิต ได้ปั่นตุ๊กตาจากของกินขึ้นมาเพื่อสาปแช่งจอมเผด็จการ ต่อมาลูกสาวของช่างตีเหล็กเจอตุ๊กตาตัวนี้เข้า เธอใช้ของเหลวของเธอทำให้ตุ๊กตามีชีวิตขึ้นมา แล้วเลี้ยงตุ๊กตาด้วยโลหะเพื่อให้มันเติบโตขึ้น กลายเป็นสัตว์ประหลาดเปียงยาง หลังจากนั้นสัตว์ประหลาดก็ช่วยชาวนาต่อสู้จนล้มล้างเผด็จการได้สำเร็จ แต่ความต้องการอาหารของสัตว์ประหลาดนั้นก็มากขึ้นเรื่อยๆ แม้แต่เครื่องมือทำนาของชาวนาก็กินไม่เว้น ในที่สุดลูกสาวของช่างตีเหล็กก็ไม่มีทางเลือก ตัดสินใจที่จะจากไปพร้อมกับเจ้าสัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดเปียงยาง นอกจากจะกำกับโดยชินซังอกแล้ว นักแสดงที่แสดงเป็นสัตว์ประหลาด ยังเป็นนักแสดงชาวญี่ปุ่น ชื่อซัตสึมะเคนฮาจิโร่ ที่แสดงเรื่องก็อดซิลล่าอีกด้วย ดังนั้นกลิ่นอายความเป็นก็อดซิลล่าในหนังจึงสูงมาก แน่นอนซัตสึมะเคนฮาจิโร่ก็ถูกบังคับให้มาถ่ายทำเช่นกัน นอกจากนี้ในปี 1985 ภาพยนตร์เรื่องเกลือที่นำแสดงโดยชเวอึนฮี ก็ได้คว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติมอสโก และยังเป็นครั้งแรกที่ภาพยนตร์เกาหลีเหนือได้รับรางวัลจากเทศกาลภาพยนตร์ที่เป็นที่รู้จัก คุณได้ยินถูกต้องแล้วล่ะ คิมจองอินไม่ได้ขังชินซังอกและชเวอึนฮีไว้ที่เกาหลีเหนือเพื่อสร้างหนังอย่างเดียว นอกจากจะอนุญาตให้ไปเข้าร่วมงานนิทรรศการที่ต่างประเทศแล้ว ทั้งสองคนจะออกไปที่กองไหนก็ได้ทั้งนั้น ถ้าอย่างนี้ทุกคนก็คงจะถามว่า ในเมื่อให้ไปต่างประเทศได้แล้วทำไมไม่หนีไปล่ะ นอกจากที่ชินซังอกจะกลัวว่าถ้าหนีไปอีก และโดนจับได้จะถูกซ้อมแล้ว ตลอดการเดินทางของพวกเขาก็ยังจะมีสายลับเกาหลีเหนือจับตามองอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นแม้ว่าจะไปงานแถลงข่าวที่ต่างประเทศ หรือว่าเวลาเจอเพื่อนเก่าก็ตาม พวกเขาพูดได้แต่เพียงว่าตัวเองสมัครใจที่จะพึ่งเกาหลีเหนือเอง ถึงคิมจองอินจะดีต่อพวกเขาขนาดไหน แต่แท้จริงแล้ว ในใจของพวกเขาอยากที่จะหลบหนีอยู่ตลอดเวลา แค่รอโอกาสที่จะไม่มีทางที่จะถูกจับได้อีก และในที่สุด เวลาที่พวกเขารอคอยก็มาถึง ในวันที่ 12 มีนาคม 1986 หรือปีที่ 8 หลังจากที่ชเวอึนฮีโดนบังคับไปที่เกาหลีเหนือ ครั้งนี้เธอกับชินซังอกมาถึงเวียนนาประเทศออสเตรีย เพื่อเซ็นสัญญากับผู้ร่วมงานหนังเรื่องใหม่ ทั้งสองฉวยโอกาสตอนที่สายลับเกาหลีเหนือที่อยู่ในห้องฝั่งตรงข้ามไม่ทันระวัง หนีออกมาจากโรงแรม แล้วก็ขึ้นรถหนีไปขอความคุ้มครองที่สถานทูตสหรัฐในออสเตรียได้สำเร็จ วันรุ่งขึ้นที่ 13 มีนาคม สหรัฐได้ประกาศข่าวเรื่องที่ชินซังอกและภรรยามาขอความคุ้มครองกับสาธารณะ หลังจากนั้นไม่นาน พวกเขายังจัดงานแถลงข่าว ตอนนี้จึงมีปัญหาเกิดขึ้น ว่าแต่ก่อนพวกเขาบอกคนอื่นมาตลอดว่า ตัวเองไปเกาหลีเหนือด้วยความสมัครใจ และตอนนี้จะพิสูจน์ยังไงว่าตัวเองถูกบังคับจริงๆ อันที่จริง พวกเขาคิดเรื่องนี้มาก่อนแล้ว ดังนั้นพวกเขาจึงแอบบันทึกเสียงที่สนทนากับคิมจองอิน และคลิปเสียงที่คิมจองอินสารภาพเองว่า การจับตัวพวกเขาไปยังเกาหลีเหนือนั้น เป็นแผนการของตัวเขาเองไว้เป็นหลักฐาน ในปี 1994 คิมอินซองพ่อของคิมจองอินเสียชีวิต คิมอินซองขึ้นเป็นผู้นำเกาหลีเหนืออย่างเป็นทางการ แต่เขาไม่ละทิ้งความฝันในเรื่องหนังของเขา ปี 2000 ไททานิกเวอร์ชั่นเกาหลีเหนือได้เข้าฉาย เพื่อให้การถ่ายทำออกมาดี จึงใช้ทหารเป็นหมื่นนายมาเป็นนักแสดงชั่วคราว และทีมผู้สร้างถูกบังคับให้ดูต้นฉบับไททานิกความยาว 3 ชั่วโมงเป็นร้อยร้อยรอบ หลังจากที่ชเวอึนฮีหลบหนีไป จึงถูกเกาหลีเหนือเรียกว่าเป็นบุคคลทรยศ แต่เมื่อคิมจองอินเสียชีวิตในปี 2011 ชเวอึนฮียังคงแสดงความเสียใจ เธอได้ตีพิมพ์อัตชีวประวัติของเธอในปี 2015 ที่พูดถึงกระบวนการการลักพาตัวเธอและชินซังอก วันที่ 16 เมษายน 2018 ชเวอึนฮีได้เสียชีวิตขณะเข้ารับการตรวจที่โรงพยาบาลด้วยวัย 91 ปี ส่วนชินซังอก แม้ว่าจะมีการบันทึกเสียงไว้เป็นหลักฐาน แต่เพราะว่าน้อยคนนักที่จะเคยได้ยินเสียงของคิมจองอิน เลยไม่มีทางพิสูจน์ข้อเท็จจริงของคลิปเสียงได้ และยังมีคนจำนวนมากที่คิดว่าเขาใช้ชีวิตอยู่ในเกาหลีใต้ต่อไปไม่ได้แล้ว จึงหันหน้าไปพึ่งเกาหลีเหนือ ดังนั้นถึงแม้ว่าเขาจะอาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกามาเป็นเวลา 10 ปี และหลังจากกลับมาที่เกาหลีใต้แล้วในปี 1999 รัฐบาลเกาหลีใต้และวงการภาพยนตร์ก็ไม่เต็มใจที่จะให้ความช่วยเหลือใดๆแก่เขา ในที่สุดในปี 2006 ชินซังอกก็เสียชีวิต เนื่องจากภาวะตับอักเสบด้วยวัย 79 ปี ฟังจบแล้วทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้วยนะคะ ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราก็ฝากติดตามเราด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
วันนี้ตั้งใจจะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักคดีฉ้อโกงที่พิเศษมากคดีหนึ่งทำไมถึงบอกว่าพิเศษมากนะเหรอ เพราะว่าคดีในครั้งนี้คือคนทั้งครอบครัวได้รวมหัวกันหลอกลวงคนเพียงคนเดียว มีทั้งคุณยาย คุณแม่ ลูกสาว แม้กระทั่งลูกของหลานที่เป็นเด็กทารกก็เข้าร่วมด้วย สามารถเรียกได้ว่าเป็นครอบครัว 18 มงกุฎก็ว่าได้
I've never worked anything like this in my <laughs> career, and I don't expect to again.
พระเอกของเรื่องวันนี้คือ ราฟ เรนส์ จูเนียร์ ราฟอาศัยอยู่ในรัฐออริกอนของสหรัฐอเมริกา เกิดและเติบโตในหมู่บ้านเล็กๆ ที่มีประชากรไม่ถึง 700 คน เพราะว่าพ่อเขาเป็นเจ้าของสวนป่า ในฐานะที่เป็นลูกคนเดียวราฟได้ช่วยดูแลสวนป่ามาตั้งแต่เด็ก อาจจะเป็นเพราะว่าได้ใช้เวลาอยู่กับป่าไม้มากกว่าใช้เวลาอยู่กับคน คนที่คุ้นเคยกับราฟต่างก็พูดว่าเขาเข้าหาคนไม่ค่อยเก่ง และนิสัยที่ไร้เดียงสาจึงถูกหลอกได้ง่าย แต่อย่ามองว่าหน้าตาซื่อๆแบบราฟนี้ ที่จริงแล้วสถานะตัวตนของเขาคือผู้สืบทอดทรัพย์สินหมื่นล้าน ต้นไม้ที่โตเต็มที่ทุกต้นมีค่าถึง 100 ถึง 1,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 31,000 บาท และพ่อของราฟที่เป็นเจ้าของสวนป่า ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ 1,200 เอเคอร์ เกือบจะเทียบเท่าสนามฟุตบอล 600 สนามก็ว่าได้ พูดง่ายๆก็คือมันเป็นเครื่องผลิตเงินขนาดใหญ่ที่ยั่งยืนนั่นเอง แต่ว่าราฟไม่ค่อยสนใจเงินสักเท่าไหร่ ถึงแม้จะร่ำรวยขนาดนี้เขาและพ่อของเขามักจะอาศัยอยู่ในบ้านไม้ในสวนป่า ใช้ชีวิตเรียบง่าย ชมต้นไม้ ปลูกต้นไม้ไปวันๆ นอกจากต้นไม้แล้วสิ่งเดียวที่ราฟสนใจก็คือศึกษาปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติเช่น มนุษย์ต่างดาว UFO และคาถาเวทมนต์ แต่คิดไม่ถึงว่าความสนใจนี้จะทำให้เขาประสบกับเรื่องใหญ่เช่นนี้ เมื่อปี 2003 หญิงสาวที่ชื่อราเชลลี คนนี้ได้เปิดร้านพยากรณ์ดวงชะตาใกล้กับหมู่บ้านที่ราฟอาศัยอยู่ หลังจากที่ราฟได้รับข่าวก็รีบไปดูโดยเร็ว หลังจากที่ราเชลได้พูดโอ้อวด ราฟก็เชื่อในความสามารถในการอ่านจิตใจของราเชลทันที และยังสารภาพภูมิหลังและความในใจทั้งหมดของตัวเองให้กับราเชลรู้ รวมทั้งครอบครัวมีเงินอยู่เท่าไหร่ ในใจของตัวเองโดดเดี่ยวแค่ไหน มีความปรารถนาที่จะหาคู่ครองมากแค่ไหน และราเชลก็รับรู้ได้ทันที ว่าคนนี้ทั้งไร้เดียงสาและไม่มีเพื่อน และราฟผู้มีทรัพย์สินมหาศาลเหมาะสมที่จะเป็นเป้าหมายในการหลอกมาก เพื่อให้ได้ความเชื่อใจจากราฟ ราเชลพูดกับราฟว่าเมื่อก่อนตัวเองดูแลสามีที่ป่วยเป็นมะเร็งมาโดยตลอด โดดเดี่ยวแค่ไหนหลังจากที่สามีเสียชีวิตไปเป็นต้น เธอใช้คำพูดเหล่านี้แซงว่าเข้าใจคนหัวอกเดียวกัน แต่ราเชลและราฟไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์แบบชายหญิง ในทางกลับกัน ราเชลตัวติดกับแฟนหนุ่มของตัวเองอยู่ตลอดเวลา ราฟจึงกลายเป็นเพื่อนที่ดีกับแฟนหนุ่มของราเชลไปด้วย และอีกอย่างที่ต้องชื่นชมก็คือราเชลมีความอดทนเป็นอย่างมาก เธอใช้เวลาเกือบ 2 ปีครึ่งในการครอบงำความคิดของราฟ ทำให้ราฟเชื่อใจเธอมาก จนถึงปี 2006 ราฟไม่เพียงแต่ให้ราเชลดูแลบัญชีและกิจการของตัวเอง เขายังฟังความคิดเห็นของราเชลอีกด้วยว่าให้เขาซื้อบ้านที่พอร์ตแลนด์ที่มีพื้นที่ขนาด 4,600 ตารางเมตร มูลค่ากว่า 900,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 28.17 ล้านบาท และหลังจากที่ซื้อบ้านแล้ว คนที่ย้ายเข้าไปอยู่นั้นไม่ใช่ราฟ แต่เป็นราเชลและครอบครัวของเธอ แต่ในระยะเวลาเดียวกัน พ่อของราฟเนื่องจากป่วยเป็นโรคอัมพาตจำเป็นต้องมีคนดูแลในระยะยาว ราเชลก็เสนอตัวที่จะช่วยเหลือ ทั้งยังจะช่วยดูแลธุรกิจและทรัพย์สินของครอบครัวราฟ และยังอาสาที่จะดูแลพ่อของราฟ ราฟมีความสุขเป็นอย่างมาก ที่มีราเชลคนนี้เป็นเพื่อน เขาในตอนนี้คิดว่าตัวเองขาดเพียงแค่อย่างเดียวก็จะสมบูรณ์แบบแล้ว นั่นก็คือคู่ชีวิต และจุดนี้นี่เองราเชลก็ได้จัดเตรียมให้เขาเป็นอย่างดี ในวันหนึ่งของเดือนตุลาคมปี 2007 ราฟเพิ่งจะประชุมงานเสร็จ และนั่งเครื่องบินไปถึงสนามบินนานาชาติพอร์ตแลนด์ ราเชลบอกกับราฟว่าจะไปรับเขา ให้เขานั่งรออยู่ตรงเก้าอี้ก่อน ไม่นานนัก ผู้หญิงผมสีทอง พูดสำเนียงอังกฤษ ใส่แว่นตาคนหนึ่งเดินเข้ามาถามว่าเขาคือราฟใช่หรือไม่ ราฟกำลังอยู่ในอาการแปลกใจว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงรู้จักชื่อของตัวเอง หญิงสาวแนะนำตัวเองว่าเธอชื่อแมรี่มาร์คมาจากประเทศอังกฤษ และยังอ้างตัวว่าเธอเป็นหมอดู หลังจากนั้นแมรี่ก็คุยกับราฟหลายเรื่องที่ราฟคิดว่ามีแต่ตัวราฟเองเท่านั้นที่รู้ความลับจนทำให้ราฟผู้ไร้เดียงสายังคิดในใจว่าว้าวแมรี่คนนี้เก่งจริงๆเลยแต่ว่าคนฉลาดอย่างคุณคงจะเดาได้อยู่แล้วว่าที่จริงแล้วแมรี่คือคนที่ราเชลตั้งใจจัดเตรียมมาให้ เรื่องของราฟราเชลก็เป็นคนบอกเธอก่อนเพื่อทำให้ราฟคิดว่าแมรี่มีพลังวิเศษจริงๆ ส่วนแมรี่กับราเชลมีความสัมพันธ์ยังไงกันนะหรอพวกเราจะค่อยบอกทีหลัง หลังจากนั้นแมรี่ก็บอกราฟว่าการอ่านใจเป็นเพียงความสนใจส่วนตัวอาชีพจริงๆของเธอคือนักบัญชี ยังพูดอย่างกระตือรือร้นอีกว่าตัวเองสามารถช่วยราฟจัดการบัญชีได้และความคิดของราฟในตอนนั้นก็คือในเมื่อราเชลและแมรี่ต่างไม่รู้จักกันหากมาช่วยตัวเองจัดการบัญชีในเวลาเดียวกันแล้วก็จะได้สามารถตรวจสอบกันได้แบบนี้ไม่ดีหรอกหรือ ดังนั้นจึงตอบตกลงอย่างไม่ลังเลผ่านไปได้ไม่นานแมรี่ก็พูดกับราฟว่าวีซ่าท่องเที่ยวของตัวเองใกล้หมดอายุแล้วอยากแต่งงานกับใครสักคนถึงจะสามารถอยู่ที่อเมริกาต่อไปได้ราฟที่ประทับใจแมรี่อยู่แล้วจึงตอบตกลงและแล้วก็มีเรื่องประหลาดตามมาทันทีถึงแม้ว่าทั้งคู่จะเป็นแค่คู่สามีภรรยาในทะเบียนสมรสเท่านั้นและไม่เคยมีความสัมพันธ์ทางกายแต่อย่างใดแต่อยู่มาวันหนึ่งแมรี่บอกกับราฟว่าเธอมีลูกกับเขาแล้วหรือว่าแค่จูบปากก็ท้องได้หรอแน่นอนไม่ได้อยู่แล้วส่วนเด็กจะเป็นลูกของใครกันนั้นเดี๋ยวจะมาบอกพร้อมกันค่ะพวกเราจะเชื่อหรือไม่ก็ไม่สำคัญที่สำคัญก็คือราฟเชื่อไปแล้วแมรี่ยังตั้งชื่อให้ลูกอย่างยิ่งใหญ่ว่าจอร์โจอาร์มานีก็เป็นเช่นนั้นเด็กคิดว่าราฟคือพ่อแท้ๆของตัวเองราฟก็คิดว่าอาร์มานีคือลูกของตัวเองจริงๆ
Dada.
He misses you, and he wants you to know it, and he wants to talk to you. Talk to Mom.
Happy birthday.
และในขณะที่ราฟกำลังเพลิดเพลินกับความสุขนั้นพ่อของเขาก็ไม่โชคดีซะแล้วราเชลกับพ่อของราฟมาอยู่บ้านที่พอร์ตแลนด์ทิ้งเขาไว้ที่ระเบียงทางเดินและก็ไม่สนใจเขาพ่อของราฟที่เคลื่อนไหวไม่สะดวกรอแต่ความเมตตาจากผู้อื่นเท่านั้นในขณะเดียวกันราฟยังเซ็นหนังสือมอบอำนาจให้กับราเชลทำให้ราเชลมีอำนาจแทนตัวเองในการจัดการบัญชีอำนาจทั้งหมดได้ตกอยู่ในมือของราเชลแน่นอนว่าเธอไม่ต้องเกรงใจราฟอีกต่อไปแล้วเธอขายหุ้นของราฟทั้งหมดออกไปก่อนแล้วนำเงินที่ได้จากการขายหุ้นไปใช้อย่างบ้าระห่ำกับแฟนหนุ่มเธอที่ห้างสรรพสินค้าพวกเขาผลาญเงินไปแล้วทั้งหมด 300,000 ดอลลาร์หรือประมาณ 9.393 ล้านบาทและยังนั่งเรือชั้น First Class สุดหรูเพื่อท่องเที่ยวไปในยุโรปมีทั้งปารีส โมนาโก อิตาลี เวนิส โรม เป็นต้น ลำพังค่าตั๋วเครื่องบินอย่างเดียวก็ใช้ไป 100,000 ดอลลาร์แล้ว ประมาณ 3.131 ล้านบาท ยังมีค่าเช่าโรงแรม 2,000 ดอลลาร์ต่อคืน ประมาณ 12,200 บาท นาฬิกาโรเล็กซ์ราคาเรือนละ 64,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 2 ล้านบาทซื้อมาจำนวน 6 เรือน แม้ว่าอยู่ในอเมริกา พวกเขาก็ใช้เวลาทั้งวันอยู่ในคาสิโนในลาสเวกัส ส่วนราฟน่ะเหรอ แม้แต่โปสการ์ดสักฉบับก็ไม่ได้ส่งไปให้กับพ่อ และพ่อของเขาก็ได้จากไปในปี 2011 และในขณะที่สนุกสนานอยู่นั้น ราเชลก็ไม่ลืมที่จะขยายธุรกิจพยากรณ์ดวงชะตาของเธอ เธอได้ซื้อบ้านเปิดร้านพยากรณ์ดวงชะตาในพื้นที่ต่างๆในออริกอนอย่างบ้าดีเดือด แต่ราเชลกลับคิดไม่ถึงว่าการกระทำเหล่านี้จะเป็นการเปิดเผยสิ่งที่เธอทำทั้งหมด ประมาณปี 2011 ลิส เจ้าหน้าที่สืบสวนของสถานีตำรวจพอร์ตแลนด์ ระหว่างทางที่ไปทำงาน ขณะที่ผ่านหมู่บ้านที่มีชื่อว่าแคนบี้พบว่ามีรถเฟอร์รารี่อยู่คันหนึ่งจอดอยู่ข้างร้านพยากรณ์ดวงชะตาที่กำลังตกแต่งอยู่ ลิสก็รู้สึกแปลกใจมาก ใครจะมาขับรถเฟอร์รารี่เล่นในหมู่บ้านธรรมดาแห่งนี้กันล่ะ ลิสรู้สึกสงสัยจึงตรวจค้นสักหน่อย รถเฟอร์รารี่กับร้านพยากรณ์ดวงชะตาเป็นของใครกัน พบว่าที่แท้เป็นของคนปลูกป่าไม้อย่างราฟนี่เอง ถึงแม้ว่าลิสจะรู้สึกแปลกใจในขณะนั้นแต่ถึงอย่างไรก็ไม่มีคนไปแจ้งความ ลิสก็ไม่สามารถดำเนินการสอบสวนเพิ่มเติมได้ หลังจากนั้นก็ผ่านไปครึ่งปี ตอนที่ลิสเข้าร่วมการฝึกอบรมและสัมมนาของสถานีตำรวจได้รู้จักกับเจ้าหน้าที่สืบสวนจากหมู่บ้านแคนบี้พอดี ลิสจึงได้เล่าเรื่องรถเฟอร์รารี่และร้านพยากรณ์ดวงชะตาของราฟ ที่เธอเห็นในหมู่บ้านแคนบี้ให้เขาฟัง และได้พบอดีตเพื่อนบ้านของราฟในงานสัมมนาโดยบังเอิญ ซึ่งทำงานอยู่ในศาลตุลาการตอนนี้ เมื่อได้ยินเรื่องนี้ทั้ง3คนตัดสินใจร่วมมือกัน พวกเขาส่งเพื่อนบ้านแอบไปสำรวจป่าของราฟก่อน หลังจากที่ไปดูก็พบว่าข้างในสวนป่านั้นต้นไม้ทั้งหมดได้ถูกตัดและนำไปขายหมดเกลี้ยงแล้ว ที่แท้หลังจากที่ราเชลได้เงินจากการขายหุ้นของราฟไปหมดแล้ว ก็ได้หลอกราฟว่าเพราะพ่อของเขาเสียชีวิตไปแล้ว ต้องจ่ายค่าภาษีมรดกจำนวนมาก มีเพียงวิธีเดียวคือต้องตัดต้นไม้ทั้งหมดนำไปขายและเอาเงินคืนมา และเขาก็เห็นด้วยกับเธอที่ว่าตัดต้นไม้ทั้งหมดทิ้งแล้วนำไปขายนี่ยังไม่พอ ราเชลยังแบ่งพื้นที่ของสวนป่าออกเป็น 4 ส่วน ขายในราคา 1,200 ดอลลาร์ หรือประมาณ 38,000 บาท หลังจากที่เงินอยู่ในมือแล้ว ก็ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอย่างบ้าระห่ำอีกแล้ว รวมถึงอดีตเจ้าหน้าที่สืบสวนอย่างลิส ที่พบรถเฟอร์รารี่คันนั้นในหมู่บ้านแคนบี้ หลังจากที่ได้ทราบความจริงของเรื่องแล้ว เจ้าหน้าที่สืบสวนคนอื่นตัดสินใจไปหาราฟโดยทันที และบอกเขาเกี่ยวกับสิ่งที่ราเชลทำทั้งหมด แต่สิ่งที่คาดไม่ถึงก็คือราฟไม่ได้ฟังเลย และก็ปฏิเสธที่จะคุยกับเจ้าหน้าที่
I will not talk.
หลังจากที่ตำรวจกลับไปแล้ว ราฟก็รีบโทรศัพท์ไปบอกกับราเชลทันที เนื่องจากทางตำรวจนั้นเป็นกังวลว่าหากราเชลรู้ข่าวนี้แล้วจะหลบหนีไปดังนั้นจึงรีบยื่นหมายจับและไปตรวจค้นร้านพยากรณ์ดวงชะตาของราเชล ในที่สุดนอกจากจะพบนาฬิกาแบรนด์เนมและสินค้าฟุ่มเฟือยจำนวนมากมายแล้ว ตำรวจยังค้นเจอวิกผมสีทอง2ชุด หมวกและแว่นตาที่แมรี่ภรรยาของราฟได้ใช้ในการปลอมตัวในที่สุดหลังจากการสอบสวนก็พบว่า ชื่อเดิมของแมรี่ก็คือพอร์ชาลีที่จริงเธอเป็นลูกสาวอีกคนหนึ่งของราเชลและในตอนที่ราเชลให้พอร์ชาเกลี้ยกล่อมราฟพอร์ชาเพิ่งจะมีอายุ 17 ปีเท่านั้นและอาร์มานีลูกชายของราฟล่ะที่จริงแล้วอาร์มานีคือเด็กที่ยืมมาจากลูกสาวอีกคนของราเชลหรือจะพูดว่าเป็นหลานของราเชลนั่นเองตอนนั้นพอร์ชาเพื่อที่จะหลอกราฟเธอยังได้แกล้งใส่ท้องปลอมเพื่อแกล้งทำว่าท้องอยู่ส่วนแมรี่ที่จริงคือชื่อแม่ของราเชลเพราะว่าต้องใช้ชื่อจริงถึงจะสะดวกต่อการเปิดบัญชีธนาคารหลังจากนั้นค่อยโอนทรัพย์สินของราฟไปยังบัญชีของแมรี่ ที่น่าตกใจก็คือในระหว่างการสอบสวนจู่ๆราฟก็ได้หายตัวไปเนื่องจากตำรวจกังวลว่าราเชลจะฆ่าปิดปากราฟ ดังนั้นจึงรีบดำเนินการจับกุมราเชลและพอร์ชาโดยทันทีขณะที่ไปถึงบ้านราเชลตำรวจพบว่าทั้งสองคนกำลังเก็บของเพื่อเตรียมหลบหนีพอร์ชาซ่อนเงินสดไว้ในเสื้อชั้นในของเธอเป็นเงิน 36,000 ดอลลาร์หรือประมาณ 1.13 ล้านบาท และจากนั้นตำรวจก็พบราฟที่ถูกราเชลนำตัวไปซ่อนเอาไว้ในโรงดัดแปลงรถของบ้าน ในที่สุดราเชลและพอร์ชาก็ถูกตำรวจจับผ่านไปไม่นานแฟนหนุ่มของราเชลก็ยอมจำนนกับตำรวจแต่พอมาถึงตอนนี้ราฟยังคงไม่เชื่อว่าราเชลและพอร์ชาลีจะหลอกลวงเขา เขายังเขียนจดหมายถึงผู้พิพากษาขอร้องแทนพวกของราเชลแม้ในขณะที่อยู่ในชั้นศาลเขายังสวมแหวนที่แต่งงานกับพอร์ชาลีไว้ที่นิ้วแม้ว่าอัยการจะให้พอร์ชาถอดวิกผมออกต่อหน้าราฟก็ตามปากของเขาก็ยังคงพูดประโยคนั้นว่า
Mary gave me the ring. I view Mary as a real person.
แม้ว่าพอร์ชาในวัย 25 ปีกล่าวว่าที่ตัวเองทำผิดเพราะทำตามคำสั่งของแม่แต่ผู้พิพากษายังตัดสินให้รับโทษจำคุก 33 เดือนส่วนแฟนหนุ่มของราเชลเนื่องจากการประพฤติตัวที่ดียินยอมที่จะชดใช้เงินให้กับราฟดังนั้นถูกพิพากษาจำคุก 2 ปีส่วนผู้อยู่เบื้องหลังหลักอย่างราเชลถูกตัดสินจำคุกเกือบ 8 ปีอาร์มานีบุคคลผู้ไร้เดียงสาที่สุดในเรื่องนี้ตอนนี้ได้ย้ายออกไปอาศัยอยู่กับแม่แท้ๆของเขาแล้ว
I do have an interest in Giorgio, even though he's probably not my child.
ถึงแม้ว่าตำรวจจะช่วยราฟตามเงินกลับมาได้ล้านกว่าดอลลาร์ แต่ดูเหมือนว่าราฟจะไม่ได้สนใจเท่าไหร่ เขายังคงสวมแหวนแต่งงานของพอร์ชาไว้ที่นิ้ว และอวยพรให้กับคนที่หลอกเอาเงินเขาไป 15 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 470 ล้านบาทเหล่านั้น
I want them to do well honestly.
เมื่อเห็นความดื้อรั้นของราฟแล้ว นี่คือถูกครอบงำความคิด หรือเป็นการยินยอมเองกันแน่ ทุกคนคิดว่าเรื่องนี้อย่างไร เอาละค่ะ เรื่องราวก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ เพิ่มความคิดเห็น และกดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบาย